เอายังไงชอบไง ไม่ชอบไปเห็นยังไง
เส้นทางบริษัทเป็นไง ก่อ ก่อเกาะข้างเลย
คือขนาดตั้งยังตั้งนั่งอย่างนี้ให้ถือ
มีป่าทุเรียนด้วยนะแถวเนี้ย
ยังไม่เคยกินทุเรียนอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย
นี่เข้ามาเล่นน้ำ เราต้องมาถึงอย่างนี้เนาะ
ใช่
แล้วได้เล่นน้ำร้อยแผลได้มั้งเล่นตอนเช้าขี้เกียจ
โอ้ดีเหมือนกัน
เต็มที่แล้วเนี่ย พามาเล่นน้ำนะ
ใช่
ออกนี่ดงดงไอเนี่ยเต็มเลยซ้ายมือ
ชมพู
ผักอะไรนะ
อ๋อใบชะพูเออนี่ไง
ที่พี่นกเก็บมาเนี่ย
โอ้โห
ก่อนข้ามน้ำอะ
คุยเข้าหน่อยดิ
เห็นไหมเต็มเลย
เห็นเห็น รอบหน้าต้องได้กินแกงเปอร์
อย่างเดียวที่ไม่เห็นคือยานางนี่แหละ
เตรียมไว้ซะอย่างดีเลย นี่บ้านหลังนี้มีคนนอนปะ
วันนี้เขาถ่ายหนังผีไง
เหรอ
เออ
เขาเพิ่งรู้ว่า ภูป่าตากเขาถ่ายนาคี
ใช่เหรอ
เออ
อ้าวเหรอพี่กำลัง
ที่ตองพูดเนี่ยเมื่อเช้า
อ้าวก็ต้อง ติดตามรอยนาคีนั่นแหละ โอ้ย โอ้ยเลื่อนเลื่อนโอ้ย อาบน้ำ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  เออ
เอาไว้มาแอบถ่ายอย่างนี้ล่ะ
เรือขันน้ำไหม เราขันน้ำป่ะ
แหม เราจะล่วงวะ
ไม่เรื่องหรอก
เราขันหรอก
นางเงือก เดี๋ยว ลุงทำไร น้ำเข้าหูเหรอ อะไรนะ
คนหลังอะพาเด็กคนคน
นี่
แหมหนูก็พอแล้ว
โอ้ แจ๋วเลย นี่แหละเราจะโดนตัดเอ็นกับเขานี่แหละ
ก็แกบอกว่า เอ้า ไหนหมดแล้ว เราจะซื้อกลับไปไว้อะ
ก็ใช่ไงโทรศัพท์ไปไว้ไง แล้วมาถ่ายงี้ต่อหน่อยนึง
หลอกกันนี่หว่า
เราไม่ได้หลอกนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะไปดูนะเรามี ทำอะไรครับท่าน
ทำฟืนครับ นี่คือไม้สนนอก
ไปขโมยไหนมา
เออเป็นเราจากข้างทาง เขาทิ้ง นี่นะครับไม้อย่างเงี้ยมาทำมาทำเป็นราคาได้เลยนะครับขายปักละยี่สิบบาท
โอ้โห
ครับ
เอาดีๆไปเหยียบตะปูต้องลองแก๊กอีก
ขายมาละยี่สิบบาทนะครับเพราะว่า เออเราก็จะ ใช่
นี่แหละไม้ก่อไฟคืนนี้ กลับบ้าน
ไปนะครับ เนี่ยเราก็ไปไปมาเก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะเรา เที่ยวป่าแบบประหยัด
เรียกว่าแบบประหยัด
ครับเออเที่ยวป่าแบบประหยัดแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อันนี้ก็ประหยัดเหรอไปทาครีมเลย
เดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวเปลือง
โอ้ยมีผลไม้ป่าด้วยเป็นไงแน่นอนมาก
เอาเนี่ยไปเก็บมาในป่าเมื่อกี้เนี่ย
ช่อช่อช่อเดียวเหรอเนี่ย
ข้อเดียว
ใหญ่มากเลยนะ กี่โลเนี่ยสิบโลได้ปะ
นี่ที่ปลายนี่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 
สี่สิบแปดโล
ตอนมาสิบเอ็ดอะแต่ว่าเดินมาเรื่อยๆก็ไม่เหลือถึงนานถึงอะ
มันร่วงหมดละ
ประมาณสิบเอ็ดตัวนี้เหลือประมาณห้าโล
ใช่
พ่อมันสวยนะ
กินลายทางเลย
พี่นุ้ไม่เอามาปลูกไว้ที่
เขาแบ่งไปดิเขาเขาแบ่งไป
ไม่เอาที่บ้านมีแล้ว
ไม่มีที่
อะไรนะ
ที่บ้านมีแล้ว
ถูกแล้วเหรอ
มันซื้อเมียซื้อมากินละ
ไม่อร่อย
โลละหกสิบอันนี้โลเท่าไหร่
สี่สิบ
เอ้า
ของสวนเขาขายถูก
เออ
เออ โมโหกดราคาดีนักแม่งขายผมขายแม่งสี่สิบเลย แล้วถาม พอขายผมขายผมขายร้อยหนึ่งก็ขายแปดสิบผมขายแปดสิบ
ใช่
ก็ขายหกสิบผมขายมันสี่สิบบาทเลย
อ่ะ เออ
สดตัดทั้งสวนเลยทีเดียวจบ
ใช่ไหมจบ
หรือไงอะพี่
เอาต้องรื้อดิ ใช่ไหม
ใช่
เวลาเวลาสองเห็นเป็นท่อนเป็นท่อนเนี่ยมาจากตัวนี้นะ
มรดกไง
ใช่ไหม
ก็ถามมาถามถามมาถามเตี่ยไงว่าเตี่ยตกลงจะให้ใครว่าให้ลื้อ
อ่า
ก็ต้องลื้อ
อ๋ออัวให้ลื้อ
เออ
รื้อเป็นไงก็เลยต้องรื้อครับ
เนี่ยพี่พนมสามนุ้ยบ้านตัวต่อ
เป็นไงบ้านตัวต่อเป็นไง
เรื่องของลือไม่ใช่เรื่องของบัวอะไร
ใช่บ้านตัวต่อเป็นไงดีไหม
มันส่วนตัวค่ะมันมันดีก็ดีมันส่วนตัวดี
แหกปากเท่าไหร่ก็เต็มเหนียวอ่ะ
มันคือเหมือนเขาไม่ได้ทำไว้แบบว่า รับ
เอาไว้เอาไว้พวกเขาอย่างเดียวอ่ะ
รับรับอ่านักท่องเที่ยวเหมือนเขาทำไว้เพื่อให้พวกผีดุไหมไม่มีนะ
ผีดุป่ะ อ๋อไม่มีนะ
จะมีเจ้าของสวนมะขามที่เพิ่งตาย
โอ้ยตายนานแล้ว
ฮะ ผีเหรอ
ไม่มี
นี่เดี๋ยวผมไม่เป็นไรผมถ้าผีดุผมข้อหวย
<laughs>
ผมจะไปเคาะหวย
ก็แต่ที่ที่มาคำว่าผีหลอกไงจำได้ไหม
เออ
พอใครมาก็ไม่ถูก
ผีหลอกตลอดเลยอ่ะ อ่าโดนโดนผีหลอก
แน่นะว่า แน่นะว่าว่ามาเที่ยวป่ามีอะไรด้วยเนี่ย
มีหมูกระทะด้วย
มีหมูกระทะด้วย
โอ้ย
โอ้โหแน่นอนจริงเลย ไอ้คุยกัน
เขาเห็นนะมีความลับอ่ะ
ความลับไหน ความลับที่ไหน แอบดูโทรศัพท์พี่เหรอ
คือน้ำอ่ะ
โอ้โห
โดยใครนะน้ำเหรอ
หูไม่ได้ยินมันยังอ่านปากออกอีกอะ
น้ำไหนน้ำนั่นเหรอ คนเดียวกันปะ
คนละน้ำน้ำนี้
อ้าว อะไร โอ้โหหมวกกันน็อก
อืม เดี๋ยวกินที่เสร็จแล้วไปไหนต่อ
วันนี้เราจะไปคาเฟ่หน้าต่ายกันนะคะ เดี๋ยวติดตาม
นาตาย
ครับพี่
ใช่
ใช่
พี่อะไรนะสายอรไทย
ใช่
เดี๋ยวพาต่ายอร
แต่อะไร
เดี๋ยวพาต่ายอรทวยไปเยี่ยมต่ายอรไทย
เอ่อต่ายรถทัวร์ไปเยี่ยมต่ายรถไทยจริงไหมครับสายยันสัญญา
รักสายัน ให้น้อยๆนะครับแต่รักนานๆแค่นี้สายันก็พอใจแล้วครับ
เออแล้วเจอกันที่อะไรนะ
เดี๋ยวเจอกันที่นาตาย
นานาตาล
อ่าตาย
นาตายเออ
เกือบเกือบเกือบลงแล้วเกือบลงแล้ว
ดูสายตาดูสายตา
อ๋อไม่มีแดงๆแต่เหมือนใช่ไหมผอเห็นเหมือนกันไหม
เออ เออใช่ใช่
พนมอย่าเพิ่งข้ามนะพนม
ถ่ายรูปพนม
อันนี้เป็นคลองคลองไฮไลท์
พี่ข้ามก่อนนะนกค่อยเออพนมค่อยข้ามจะถ่ายรูปพนมตอนข้ามนะ
รับทราบเลย
ข้ามไปบทเดี๋ยวให้เขาเอาลงมาถ่าย
รับทราบ โอ้โห ลังนึงแล้วอ่ะ
เริ่มแล้วอ่ะ
ข้ามเลยข้ามเลยพนมข้ามเลยเพราะเอาถ่ายคนถ่ายแล้ว
เห็นอะไรเรา เราเห็นอะไรวะ เห็นผู้สาว เบื้องหลัง
ฟอร์จูเนอร์ได้ป่ะเพื่อน
อะไรฟอร์จูเนอร์
ไอ้ล่าถ่ายฟอร์จูเนอร์ด้วย
ถ่ายฟอร์จูเนอร์ด้วย
ไปเดินหน้าไป
น้ำนกห้องน้ำ
ที่นามีคาเฟ่
เออสั่งแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปนาตาย
เป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะน้ำลึกมากเลยเมื่อกี้
อันนี้ครั้งแรกหรือเปล่าครับที่มา
ครั้งแรกเลยค่ะตื่นเต้นมากเมื่อกี้จุ่มจุ่มลงไปแบบฮ่า
ปลอมมากเลยอะ
อย่าแดงเข้าไปได้บ้างนะ มีโคมบอระวังโคม แดง ระวังโคม หลังคาที่โดนโคมหนูน่ะนะ
มันยังไม่ลืมต้นลูกเพิ่งเก็บหนูเพิ่งเก็บ
เป็นไง
รถข้างหน้ากับบอถอย
แม่แถมให้เขาไปเลยเนาะเดี๋ยว